ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นสาวจากกาญจนบุรี เธอจะมาในบทเพลงอะไรไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนัญญาเที่ยงธรรมนะคะ ชื่อเล่นชื่อเรค่ะ อายุ 22 ปีมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ที่บ้านก็มีอาชีพทำนาทำไร่ปกติค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเรเองก็คือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็คือชอบไปเกาะตามข้างเวทีที่เขามีงานแสดงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจบป .6 อะค่ะ มาเข้ามัธยมที่พนมทวนนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้เจอกับอาจารย์ที่วงอะค่ะ เขาก็เลยดึงมาเป็นนักร้องนำของวงดนตรีอะค่ะ รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ตื่นเวที แต่ว่า เมื่อรู้ว่าจะมาประกวดเดี่ยวที่รายการนี้นะคะ ก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวค่ะ ซ้อมมาเยอะๆค่ะ แล้วก็พยายามแบบฝึกการร้องเพลงต่อหน้าคนอื่น ต่อหน้าอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการแบบซ้อมปิดเสียงดนตรีบ้างอะไรบ้างเพื่อแบบไม่ให้ตื่นนะคะ เวลาที่อยู่บนเวทีอะค่ะ
พร้อมนะลูกนะ
พร้อมค่ะ
ขอดนตรีครับ
ทิดเอ้ยทิดมันคนสีประจันสุพรรณบุรี ได้ข่าวไปได้แฟนดีเป็นลูกเศรษฐีอยู่ที่เมืองกาญ ทิ้งสาวบางลี คนนี้อยู่ที่สุพรรณ ใจเอ้ยใจของทิดมันมาตัดสัมพันธ์กันได้ลงคอ ลืมแล้วลืมสิ้นลืมที่อยู่กินลืมถิ่นสุพรรณ ไปลงแม่สาวเมืองกาญใจของทิดมันไม่น่าเลยนอ ทิดลืมแฟนเก่าปล่อยสาวบางลีให้รอ โหดร้ายเหลือกันนะพ่อหลอกเก่งจริงหนอหนุ่มสีประจัน ลืมเมื่อวันเที่ยวงานวัดป่า เราสองสัญญา สาบานในโบสถ์ด้วยกัน ถึงวันเราแก่ จนเดินอยากแก่อยากยัน เราสองจะไม่จากกันแล้วยายทิดมันลืมคำสัญญา
อืม ร้องดีอ่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ใครจะชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่า แต่ลุงโน้ตชอบอ่ะคือมันบางลูกมันอาจจะไม่สมบูรณ์นัก แต่ในความไม่สมบูรณ์ ลุงโน้ตกลับมองว่านี่แหละคือความพอดีที่ของการร้องเพลงนี้ แค่นี้เองไม่รู้จะติติงอย่างไงละ
ขอบคุณค่ะ
คุณสุแล้วกันครับ
ค่ะ น้องเรก็ถือว่าเป็นคนที่ร้องพอ ร้องเพลงเป็นนะคะแต่ว่ามันยังขาดเสน่ห์ยังขาดลูกขยี้ ต้องไปทำความเข้าใจกับเพลงนี้นะคะและตอนแรกที่ขึ้นมานี่ก็มีเกือบจะไม่ทันจังหวะเพลงเนี่ยพี่โน้ตพูดหลายครั้งขึ้นหัวเพลงนี้สำคัญมาก นะคะมันจะเพราะไม่เพราะนี่ตีหัวเนี่ย สำคัญมากเลยนะคะก็พยายามทำการบ้านเยอะๆนะคะซ้อมเยอะๆค่ะน้องเร
ขอบคุณค่ะ
ครูชอบวิธีการ ออกเสียงที่มันฟังและมันอิ่ม มันคือแรงและพลังหนูรวมไปถึงวิธีการหนูถูกต้องนะ แต่สิ่งที่ครูว่ามันไม่ค่อยลงตัวก็คือหนูพอร้องปุ๊บเหมือนเปลี่ยนเป็นอีกคนเลยแววตามันเหมือนคนโกรธ นั่นก็แสดงว่าเราเริ่มสวมหน้ากากให้เสียงเราแล้ว มันไม่ใช่เสียงธรรมชาติมันก็เลยมีอาการเค้นเค้น ทั้งที่ลูกคอลูกเอื้อนหนูดีมากนะ แต่ฟังแล้วเครียด ลองไปส่องกระจกและร้องเพลงให้กระจกฟังนะ หนูจะเห็นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตัดสินเลยนะฮะพร้อมกันไหมฮะ
ได้ครับ
ผ่านครับ
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ มันแบบเนี่ยมันมาอยู่ที่คอเนี่ยเลยอะความตื่นเต้นอะแบบมันบอกไม่ถูกอะแต่ว่า มันก็ เต็มที่แล้วอะ <laughs> เนาะ นะฟังโอเคใช่ปะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นสาวจากกาญจนบุรี เธอจะมาในบทเพลงอะไรไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนัญญาเที่ยงธรรมนะคะ ชื่อเล่นชื่อเรค่ะ อายุ 22 ปีมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ที่บ้านก็มีอาชีพทำนาทำไร่ปกติค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเรเองก็คือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็คือชอบไปเกาะตามข้างเวทีที่เขามีงานแสดงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจบป.6 อะค่ะ มาเข้ามัธยมที่พนมทวนนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้เจอกับอาจารย์ที่วงอะค่ะ เขาก็เลยดึงมาเป็นนักร้องนำของวงดนตรีอะค่ะ รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ตื่นเวที แต่ว่า เมื่อรู้ว่ามาจะมา
เราสองสัญญา สาบานในโบสถ์ด้วยกัน ถ งวันเราแก่ จนเดินยากแก่ยากยัน เราสองจะไม่จากกันแล้วยายทิดมันลืมคำสัญญา
ร้องดีอ่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ใครจะชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่า แต่ลุงโน้ตชอบอ่ะคือมันบางลูกมันอาจจะไม่สมบูรณ์นัก แต่ในความไม่สมบูรณ์ ลุงโน้ตกลับมองว่านี่แหละคือความพอดีที่ของการร้องเพลงนี้ แค่นี้เองไม่รู้จะติ
ประกวดเดี่ยวที่รายการนี้นะคะ ก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวค่ะ ซ้อมมาเยอะๆค่ะ แล้วก็พยายามแบบฝึกการร้องเพลงต่อหน้าคนอื่น ต่อหน้าอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการแบบซ้อมปิดเสียงดนตรีบ้างอะไรบ้างเพื่อแบบไม่ให้ตื่นนะคะ เวลาที่อยู่บนเวทีอะค่ะ
พร้อมนะลูกนะ
พร้อมค่ะ
ขอดนตรีครับ
ทิดเอ้ยทิดมันคนสีประจันสุพรรณบุรี ได้ข่าวไปได้แฟนดีเป็นลูกเศรษฐีอยู่ที่เมืองกาญ ทิ้งสาวบางลี คนนี้อยู่ที่สุพรรณ ใจเอ้ยใจของทิดมันมาตัดสัมพันธ์กันได้ลงคอ ลืมแล้วลืมสิ้นลืมที่อยู่กินลืมถิ่นสุพรรณ ไปลงแม่สาวเมืองกาญใจของทิดมันไม่น่าเลยนอ ทิดลืมแฟนเก่า ปล่อยสาวบางลีให้รอ โหดร้ายเหลือกันนะพ่อหลอกเก่งจริงหนอหนุ่มสีประจัน ลืมเมื่อวันเที่ยวงานวัดป่า
ติงยังไงล่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณสุแล้วกันครับ
ค่ะ น้องเรก็ถือว่าเป็นคนที่ร้องพอ ร้องเพลงเป็นนะคะแต่ว่ามันยังขาดเสน่ห์ยังขาดลูกขยี้ ต้องไปทำความเข้าใจกับเพลงนี้นะคะและตอนแรกที่ขึ้นมานี่ก็มีเกือบจะไม่ทันจังหวะเพลงเนี่ยพี่โน้ตพูดหลายครั้งขึ้นหัวเพลงนี้สำคัญมาก นะคะมันจะเพราะไม่เพราะนี่ตีหัวเนี่ย สำคัญมากเลยนะคะก็พยายามทำการบ้านเยอะๆนะคะซ้อมเยอะๆค่ะน้องเร
ขอบคุณค่ะ
ครูชอบวิธีการ ออกเสียงที่มันฟังและมันอิ่ม มันคือแรงและพลังหนูรวมไปถึงวิธีการหนูถูกต้องนะ แต่สิ่งที่ครูว่ามันไม่ค่อยลงตัวก็คือหนูพอร้องปุ๊บเหมือนเปลี่ยนเป็นอีกคนเลยแววตามันเหมือนคนโกรธ